น้องดีออนหน้าเริ่มเปลี่ยนแล้ว ตาโตสายฝอที่แท้ทรู ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแมทธิวดีนและลิเดียสรันรัตน์ซึ่งเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ประมาณ สิบสาม นาฬิกาลิเดียและแมทธิวก็ได้ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการว่าได้ให้กำเนิดลูกชายคนที่สามแล้ว ซึ่งแข็งแรงและปลอดภัยทั้งแม่และลูก โดยลิเดียและแมทธิวได้โพสต์รูปกับลูกชายสมาชิกคนที่สามพร้อมกับข้อความสั้นๆว่า Welcome to the world Dion เจ็ดสิบ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งทั้งคู่ตั้งชื่อให้กับลูกชายคนนี้ว่าเด็กชายดีออนดีน และด้วยความที่มีหน้าตา น่ารักน่าชัง ทำเอาพี่ๆตกหลุมรักกันเป็นแถว จนตอนนี้กลายเป็นซุปตาตัวน้อยไปแล้ว ล่าสุดแม่ลิเดียได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความน่ารักของลูกชายน้องดีออนที่หน้าเปลี่ยนเร็วมาก มีความน่ารักสายฝอที่แท้ทรู โดยแม่ลิเดียได้ระบุแคปชั่นว่า ตื่นแล้วครับผม แอท ดีออน จุดดีน แอท ไอฟรินเบบี้ งานนี้ทำเอาพี่ๆแฟนคลับเข้ามากดไลค์พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักกันอย่างมากมาย หน้าเหมือนคุณพ่อเลยค่ะ ตาแป๋วมาก แก้มน้องดีออน ดีออนน่ารักจังครับ แมทธิวน้อย แฝดแมทธิว เรียกได้ว่าทำเอาพี่ๆใจละลายไปตามๆกัน น้องดีออนหน้าตาน่ารัก น่าชังมาก ถอดแบบพ่อแมทธิวมาเป๊ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ